เดือนนี้ขอ 5,000 ลิตรเลย
ให้สมดังใจ
อืม
มองรอยเก่าไม่เห็นเลย
อืมสวยเลยครับเนี่ย
ดูดีกว่าเดิมเยอะ
อืม <laughs> สักเกือบ20 ปีแล้วเอา เข็มมาฝนกันทิ่มกันเองงั้น
สมัยเด็ก
อืมสมัยเด็กเลยอะม.6อ่ะ
นั่นแหละจะเป็นซะอย่างนั้นน่ะ
อืมเป็นอย่างนั้น
<laughs> กำลังห้าวตอนนั้นน่ะ
อืม
อันนี้เป็นเศียรพิฆเนศนะครับ
ครับ
อันไหนยืนหน่อย
ครับ
นี่นะฮะ